นานมาแล้ว ยังมีเด็กกำพร้าอยู่สองคน โดยคนหนึ่งมีชื่อว่าทอง และอีกคนชื่อว่าเสมา ทองและเสมานั้น อาศัยอยู่ที่วัดมาตั้งแต่จำความได้ ทั้งคู่อาศัยอยู่กับหลวงตามาก และคอยช่วยงานหลวงตาในทุกๆอย่าง ทองและเสมาเป็นเด็กดี และอยู่ในโอวาทของหลวงตามาก หลวงตาจึงให้ความเอ็นดู และคอยสอนสั่ง อีกทั้งให้วิชาความรู้ต่างๆแก่เด็กชายทั้งสองคนด้วย ในตอนที่ทั้งคู่อายุได้5 ขวบ พวกเขาได้ตามหลวงตามากไปที่เชิงตะกอนเผาศพ เพราะหลวงตามากต้องไปทำพิธีเผาศพให้กับชาวบ้าน หลวงตามากเห็นว่าทั้งคู่ยังเด็กอยู่ ก็เลยไม่อยากให้เข้าไปที่ลานเชิงตะกอน เพราะคิดว่าเด็กทั้งสองคนอาจจะกลัว แต่กลับไม่เป็นอย่างนั้น เพราะทั้งทองและเสมาได้เดินตามเข้าไปอย่างไม่สะทกสะท้าน ทั้งคู่ไม่ได้หวาดกลัวอะไรเลย แถมยังช่วยหลวงตาหยิบนั่นส่งนี่ จนกระทั่งหลวงตาทำพิธีเสร็จ และเผาศพจนเรียบร้อย ทั้งคู่ก็เดินตามหลังหลวงตากลับไปที่วัด นับตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่งเติบโตขึ้นเป็นหนุ่ม ทั้งคู่ก็กลายเป็นลูกมือของหลวงตามาก ในการทำพิธีเผาศพให้กับชาวบ้าน จนกระทั่งหลวงตามากแก่ชราและมรณภาพจากไป ทองและเสมาในวัยหนุ่มก็กลายเป็นสัปเหร่อที่ชำนาญงาน พวกเขาคอยดูแลทุกอย่าง ตั้งแต่ดูแลคนตาย จนกระทั่งเผาศพและเก็บเถ้ากระดูก ทองและเสมาอยู่กับป่าช้าและอยู่กับคนตายมาตลอด ทั้งคู่ได้เห็นว่าคนที่ตายนั้น บางครั้งก็เป็นเด็ก บางครั้งก็เป็นผู้ใหญ่ ส่วนบางคนก็แก่ตาย ทำให้ทั้งสองคนคิดได้ ว่าชีวิตของเรานั้นช่างไม่แน่นอนเสียจริงๆ เมื่อคิดได้อย่างนั้น ทั้งทองและเสมาก็ใช้ชีวิตด้วยความสนุกสนาน แต่ก็ไม่ได้เสเพลจนถึงขั้นเหลวไหล สิ่งที่พวกเขาชอบทำมากที่สุด คือการนั่งกินเหล้าด้วยกันในทุกๆเย็น ถ้าช่วงไหนมีคนตาย ทองกับเสมาก็จะปักหลักอยู่ในป่าช้า ข้างเชิงตะกอนกันเลยทีเดียว โดยส่วนใหญ่ คนทั่วๆไปจะหวาดกลัวป่าช้า หวาดกลัวเชิงตะกอน แต่ทองกับเสมากลับรู้สึกคุ้นเคย และรู้สึกเฉยๆกับบรรยากาศรอบตัวของพวกเขา ทองและเสมามักจะพักอยู่ในกระท่อมที่อยู่ไม่ไกลจากเชิงตะกอนมากนัก นานๆครั้งถึงจะกลับไปพักที่วัด ชาวบ้านหลายคนต่างก็สงสัย ว่าทำไมชายหนุ่มสองคนนี้ถึงไม่หวาดกลัวอะไรเลย เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าทองและเสมา ต่างก็มีวิชามีของดีที่หลวงตามาศได้สั่งสอนไว้ ทองกับเสมานั้นสามารถรับรู้ได้ถ้าจะมีใครตายในหมู่บ้าน เพราะพวกเขาสามารถเห็นยมทูตที่มารับวิญญาณคนตายได้ เรื่องของคนและความตายจึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าหวาดกลัวสำหรับทองและเสมา แต่อย่างไรเสีย ทั้งสองคนก็ยังไม่อยากตาย ข้าอยากมีอายุยืนหลายๆปี จะต้องทำอย่างไรวะไอ้เสมา เออนั่นสิ ข้าเองก็อยากรู้ ทั้งสองนั่งพูดคุยกันอยู่ที่หน้ากระท่อมที่อยู่ไม่ไกลจากเชิงตะกอนมากนัก และกำลังนั่งกินเหล้ากันอยู่ด้วย ทองกับเสมาจะเรียกน้ำเมาของตัวเองว่าน้ำทิพย์ ทั้งคู่ได้นั่งดื่มเหล้ากันไปและคุยกันไปเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย พอตกดึกก็ผล็อยหลับกันอยู่ที่หน้ากระท่อมจนกระทั่งเช้า ซึ่งในแต่ละวันนั้น เมื่อถึงเวลาเช้า ทั้งทองและเสมาก็จะเข้าไปอยู่ที่วัดแล้ว และช่วยทำงานในแต่ละวันตามกิจวัตรประจำวันที่ทำกันมาตั้งแต่เด็กๆแต่เช้าของวันนั้น ทองและเสมาไม่ได้กลับไปที่วัด เณรเลยเดินมาดูทั้งสองคนที่กระท่อมในป่าช้า และเห็นทองกับเสมานอนไม่หายใจ แถมตัวซีดเผือดอยู่บนพื้นดิน เณรได้จับเนื้อตัวดู เลยได้รู้ว่าทั้งคู่ตายแล้ว เณรได้รีบไปแจ้งพระในวัดให้ทราบ และพระที่ดูแลวัดในตอนนั้น ก็ได้บอกให้นำศพของทองกับเสมาใส่ลงในโลงและเก็บศพไว้ในกระท่อมก่อน เณรก็ได้ทำตาม เมื่อนำศพลงนอนในโลงเรียบร้อยแล้ว เณรก็หันไปเห็นขวดเหล้าอีก2 ขวดที่ยังไม่ได้กินวางอยู่ใกล้ๆเณรเลยหยิบขวดเหล้านั้นใส่ลงในโลงของทองกับเสมาและปิดฝาโลงไว้ จากนั้นก็เดินกลับวัดไป ฝ่ายทองและเสมานั้น วิญญาณของพวกเขาก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่ข้างโลงศพ ที่ใส่ร่างของพวกเขาไว้ ทั้งคู่รู้สึกตกใจตั้งแต่เมื่อเช้ามืดแล้ว เพราะเมื่อตื่นมาก็พบว่าพวกตนนั่งพิงฝากระท่อมอยู่แต่ร่างกายกลับนอนแผ่อยู่บนพื้นดิน ทั้งทองและเสมาตกใจมาก เพราะพวกเขายังไม่อยากตายและยังอยากมีชีวิตยืนยาวด้วย แต่จู่ๆก็มาตายกระทันหันอย่างนี้ พวกเขาจึงรับไม่ได้ ทองกับเสมาเลยทำพิธีตรึงร่างกายของพวกเขาไว้เพื่อรอวันที่วิญญาณจะกลับมาเข้าร่างอีกครั้ง ข้าไม่คิดเลยว่าวิชานี้จะได้มาใช้กับร่างของตัวเอง เมื่อทำพิธีเสร็จแล้ว ทองกับเสมาก็คิดหาทางหนีทีไล่กัน เพราะพวกเขาไม่ต้องการให้ยมทูตมาพบเจอ และอยากจะถ่วงเวลาหาวิธีที่จะกลับเข้าร่างเดิม ทั้งคู่รู้ว่ายมทูตจะมารับวิญญาณในตอนไหนอย่างไร จึงสามารถหลบหลีกยมทูตนั้นไปได้ วิญญาณของทองกับเสมาหลบหนีไปเรื่อยๆ พร้อมกับเหล้าที่ติดตัวไปคนละขวด และเหล้านั้น พวกเขาก็สามารถดื่มมาได้ด้วย ซึ่งทั้งทองและเสมาก็แปลกใจมากว่าทำไมวิญญาณของพวกเขาถึงรับรสน้ำเหล้านั้นได้ และเหล้าขวดเดียวที่ติดตัวพวกเขาอยู่นั้น แม้จะดื่มหมดไปแล้วแต่น้ำเหล้าก็จะกลับมาเต็มขวดทุกครั้งไป ข้าละชอบใจจริงๆ วิญญาณข้ารื่นรมยิ่งนัก ใช่ น้ำทิพย์นี่ช่างวิเศษเสียจริง วิญญาณของทั้งคู่หลบหนีไปเรื่อยๆ และยมทูตที่ถูกส่งมาตามจับวิญญาณของพวกเขา ก็ออกตามหาอย่างไม่ย่อท้อเช่นกัน จนกระทั่งค่ำคืนหนึ่ง ทองและเสมาได้นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่กระท่อมหลังหนึ่ง พวกเขาได้ร่ายมนต์บังตายมทูตไว้ และนั่งดื่มเหล้ากันด้วยความสุขใจ พร้อมกับคิดหาวิธีที่จะกลับเข้าร่าง แต่เพราะความเมามาย ทำให้ทองที่เริ่มมึนเมาได้ลุกขึ้นเดินไปเดินมา และไม่รู้ว่าตนเองนั้นได้เดินลอดราวตากผ้าออกไป เลยทำให้ยมทูตที่อยู่ในบริเวณนั้นเห็นเข้า ทั้งคู่เลยถูกยมทูตจับตัวได้ในที่สุด ทองและเสมาได้ถูกยมทูตจับตัวไปหาท่านยมพบาล และมาอยู่ต่อหน้าบัลลังก์ทั้งคู่ก็รู้สึกหวาดกลัวมาก เพราะท่านยมพบาลมีความโกรธเคืองที่พวกเขาพากันหลบหนีและมารายงานตัวล่าช้า ใหญ่พวกเจ้าถึงมาช้า คือพวกข้ายังห่วงร่างของพวกข้าอยู่นะ พวกข้าตายแบบไม่ทันตั้งตัว ยังทำใจรับไม่ได้ขอรับ ท่านยมพบาลได้ตวาดทั้งสองคนเสียงดังลั่น และต่อว่าตำหนิทองกับเสมาที่ทำให้ยมทูตต้องเสียเวลาตามหาอยู่นาน ท่านยมพบาลบอกว่าจะต้องลงโทษสถานหนัก ในฐานะที่ทั้งคู่หลบหนี ทองกับเสมาถึงกับตัวสั่น จนขวดเหล้าที่ถืออยู่นั้นพลอยสั่นไปด้วย และยมพบาลก็ได้เพ่งมองดูขวดเหล้าด้วยความแปลกใจ พวกมึงถืออะไรกันอยู่ ขวดน้ำทิพย์ขอรับ
ขวดน้ำทิพย์ขอรับ
ทั้งทองและเสมาต่างตอบอย่างพร้อมเพรียงกัน พอท่านยมพบาลได้ฟังว่าเป็นน้ำทิพย์ ก็เลยอยากจะลองชิมดู แต่ก็ยังไม่แน่ใจ จึงเรียกยมทูตให้มาลองชิมดูก่อน เมื่อยมทูตชิมไปชิมมาก็เกิดมึนเมา ติดใจในรสชาติของเหล้า และคะยั้นคะยอให้ท่านยมพบาลได้ลองชิมดูบ้าง ด้วยความอยากรู้อย่างที่สุด ว่ารสชาติของน้ำทิพย์ในขวดนั้นเป็นอย่างไร ท่านยมพบาลจึงลองชิมเสียหลายอึก และติดใจจนเมาเหล้าตาลาย จะมองจะดูอะไรสายตาก็พร่ามัวไปหมด แต่ก็ยังต้องทำหน้าที่อยู่ ยมพบาลได้สั่งให้ยมทูตไปหยิบสมุดรายงานมาวางตรงหน้า เพื่อที่จะเขียนรายละเอียดของทองและเสมา ท่านยมพบาลจะเขียนอายุไขของทั้งสองคนว่า34 ปี แต่เพราะเมาเหล้า เลยทำให้เขียนผิดเป็น304 ปี ที่ท่านยมพบาลต้องการจะเขียนว่า34 ปีนั้น เพราะจะอนุญาตให้ทองกับเสมา กลับไปหาร่างได้อีก4 วัน แต่กลับเขียนว่า304 ปี ซึ่งทองกับเสมานั้นก็เห็นอยู่ว่าท่านยมพบาลเขียนผิด แต่ทั้งสองคนไม่ได้บอกกล่าวอะไร พวกเขาแอบเหล่มองและยิ้มให้กันอย่างเจ้าเล่ห์ เอาล่ะ พวกมึง กลับไปหาร่างได้อีก4 วัน แล้วค่อยกลับมา ขอบใจมากสำหรับน้ำทิพย์นี่ วิญญาณของทองกับเสมาจึงได้กลับเข้าร่างอีกครั้ง และมีชีวิตอยู่ผ่านวันผ่านคืน จนใครต่อใครพากันล้มหายตายจากไปไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้ว พวกเขามีลูกเมียคนแล้วคนเล่า แต่สุดท้าย เมียและลูกหลานก็พากันตายจากไป แต่พวกเขาก็ยังคงมีชีวิตอยู่ ทองกับเสมานั้น รู้สึกดีใจที่มีอายุยืนยาวสมดังที่ตั้งใจไว้ และทั้งคู่ก็ยังไม่เบื่อหน่ายโลก พวกเขายังอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป จนกระทั่งเวลาผ่านไป270 ปี ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คือท่านยมพบาลคนเก่าได้สิ้นวาระหน้าที่ของตัวเอง และมียมพบาลคนใหม่เข้ามารับหน้าที่แทน ท่านยมพบาลคนใหม่ได้ตรวจดูบัญชีรายชื่อมนุษย์ และพบว่ามีมนุษย์ชื่อว่าทองกับเสมา อายุเกือบ300 ปีแล้วแต่ยังไม่ตาย ซึ่งผิดวิสัยอายุขัยของมนุษย์ทั่วๆไป ท่านเลยสั่งให้ยมทูตออกตามหาตัวทองกับเสมา ฝ่ายทองกับเสมาที่มีวิชาดีติดตัวนั้น ก็รับรู้ได้ ว่ามียมทูตกำลังมาตามหาตัวอีกแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่อยากจะถูกจับตัวกลับไป เพราะรู้สึกว่ายังอยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ทองกับเสมาเลยพยายามหลบหนี โดยใช้วิชากำบังกายและวิญญาณและหลุดรอดจากยมทูตไปได้หลายครั้ง จนเวลาผ่านไป2 ปี ทั้งคู่ก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยและรู้สึกสับสน เพราะใจหนึ่งก็ยังอยากมีชีวิตอยู่ให้ครบตามวันเวลาที่ได้มา แต่ก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้ามากขึ้นเพราะร่างกายก็แก่ง่อมไปตามวันเวลาที่อยู่ในโลก ทั้งคู่เลยนั่งปรึกษากัน ไอ้เสมาเอ้ย ข้าเหนื่อยมากแล้วนะ ข้าก็เหมือนกัน แล้วเราจะทำอย่างไรกันดี สุดท้าย ทั้งคู่ก็เลิกกำบังกายและยอมให้ยมทูตจับตัวไปหาท่านยมพบาลคนใหม่ เมื่อท่านยมพบาลเห็นทั้งสองคนและเห็นขวดเหล้าในมือ เขาก็สั่งให้ยมทูตนำขวดเหล้าไปทิ้งลงในบึงไฟ จากนั้นยมทูตก็นำสมุดรายงานมายื่นให้ ใหญ่พวกมึงถึงหลบหนี ครั้งก่อนก็หนีครั้งนี้ก็หนีอีก พวกข้าไม่หนีแล้วขอรับ พวกข้ายอมแล้ว ทั้งทองและเสมาต่างก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ทั้งคู่ยืนดูท่านยมพบาลที่กำลังเขียนรายละเอียดอายุขัยของพวกตนลงในสมุดรายงาน เมื่อท่านยมพบาลเขียนเสร็จและเงยหน้ามองพวกเขา ทั้งทองและเสมาต่างก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ท่านยมพบาลได้พยักหน้าให้ยมทูตเดินเข้าไปหาและยื่นสมุดรายงานให้ดู ยมทูตก็พยักหน้ารับทราบและเดินออกมา เรียบร้อยแล้วไปได้ ทองและเสมาได้เดินตามยมทูตออกมา แต่แล้วพวกเขาก็ต้องแปลกใจ เพราะทิศทางที่เดินออกมานั้น มันมาทางเมืองมนุษย์ไม่ได้เข้าไปในที่ที่วิญญาณควรจะไป อะไรกัน ท่านมาส่งพวกข้าผิดที่หรือเปล่า ไม่ผิดดอก ท่านยมพบาลเพิ่มอายุขัยให้อีก100 ปี หา ไม่นะ พวกข้าไม่ต้องการ ทันใดนั้น วิญญาณของทองและเสมาก็ลอยละลิ้วออกมาและกลับเข้าร่างกายที่แก่เฒ่าแล้ว ทั้งคู่นอนหายใจรวยรินและพยายามประคองตัวเองลุกขึ้นนั่ง ไม่นานหลังจากนั้น ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงหัวเราะกึกก้องของท่านยมพบาลดังลอยมา <laughs>